กดตั้งมั่ว อันนี้ตั้งเสร็จยัง กดคลิกก็ได้ อันนี้เสร็จแล้วใช่ปะ
เสร็จแล้ว
โอเคได้แป๊บหนึ่ง เลือกตัวละครแบบ เอามาม่าไปเหมือนเดิม เอาตี้เดิมไปเลยดีกว่า
ดึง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  ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง ดึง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 ฮะ
เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้ว
ชวิง
นายคนสุดท้ายของผมมันเหมือนโจรมากเลย ไม่เคยโจรเลย
ไม่รู้เหมือนกันพันผ้าเท่ดี
เป็นมัมมี่
เดี๋ยวก็จบแล้ว
ไม่อะมันไม่ได้พูดอย่างนั้น
เดี๋ยวก็จบแล้ว
ไม่
โอ้ย
ตาเดิมเลย โอ้ย
ต่อยสวน เออ เปี้ยง
ไม่ค่อยเจ็บตัวนี้เท่าไหร่จำท่ามันไม่ค่อยได้ ต่อยผู้หญิงเล่นขนาดเลยไป โอ้ย ทำไมท่ามันเร็วจังวะ นี่
โอ้ยโอ้ย
ปามีดดีกว่าไม่ขี้โกงนี่ โอ้
ลมแชมโบ้
อยากโดนมาม่าป่ะ
โอ้ย
นี่ เฮ้ยยังไม่ตาย คิว
โอ้ย
เฮ้ยโคตรโหดเลย เล่นทางไหนขึ้นเราใช่ไหมผมรู้
โอ้ยโอ้ย
มีใครสู้ดิโอคนนี้ได้หรอ เฮ้ย กันได้ชิวๆ
ชิบหายละ
ไป อุ๊ย จมดินไป ดูพลังที่แท้จริงของดีโอซะ
จู่ๆมันก็หยุด เลกิวฮอก
ดีหน้า พลังที่แท้จริงของดีโอพวกนี้ สัตว์พุ่งไม่ไป เอ้ยอะไรวะ เออ เออ โอ้ยเก็บโดน เออเออ เออ
แทง
ไปนะพลังดีโอพวกนี้จะหมดแล้ว โอ้ย เออเดีโอหมดพลังไว้เนี่ย ดีโอออนแอร์
โอ้ย สวน
เออ เอาวะ ไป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 เล่นตรงนู้นไป อี
โอ้
เป็นไงพี่ลุงดีโอโหดปะ
อ่าก็โหดใช้ได้ ฮิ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 
ทำไมเสียงดีโอมันสูงจังวะ อืม skip ได้ปะวะลุงลองกด tab ที่จังหวะนี้แหละ tab ก่อนที่มันจะพูดไว้นะ
ไม่ได้
งั้นตาต่อไปลองใหม่แบบพอปรากฏตัวแล้วก็กด tab เลยทั้งคู่อะไรเงี้ยอาจจะได้ก็ได้ผมลองกับบอทแล้วมันได้
อันนั้นบอทหรือเปล่า
คนผมก็เคยเห็นแบบเขาไปเล่นแข่งกันแล้วแบบเขาก็กด tab มันก็ได้เหมือนกันเนาะ
อันนี้พี่ไม่รู้
ตาไปค่อยลอง อืม
ยังไม่ทันเดินเลย โอ้ย
โอ้ยต่อยเวทเวททุกหมัด อืม
โอ้ย
ง้างหมัดแล้วหยุดเวลาไปต่อย
โอ้ย
อ่า เออ
ปืน
โบราณสัน เออ เอออะไรวะ เป็นตัวได้ยังไงกันโอ้ยมาแล้ว
เตะ
เป็นไปไม่ได้
เตะ
อะไรกันล่ะเนี่ย เออ ดูเสียงดีโอกรีดร้องในพี่โน่ จะมาแล้วสัตว์
ตัด
เฮ้ย บามิยูเออ
ปีตัด ลุม
มาวะ
แชมเบล แกมมาไนท์
เออ ไม่เป็นไรดีโอเป็นแวมไพร์ไม่รู้มันจะต้องไม่ตายง่ายๆ จะแสดงพลังของดีโอที่แท้จริงให้ดูโอ้ไอ้เหี้ยให้กูแสดงพลังก่อน
เออ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย
แกจะมาแสดงพลังอะไรตอนนี้โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยโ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 อ้ย
เฮ้ยเตะเตะ เฮ้ยชิบหายละชิบหายละเสียหลักเสียหลัก โอ้ยโอ้ยชิบหายละ
โอ้ย
อี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อี ไม่ยอมตายแล้วง่ายๆหรอก
โอ้ย
ปามีดใส่ไหม
โอ้ย
อันนี้ก็เรียกกันเหลือเท่ากันแล้วสินะ
ปืน
อ้าวพี่ลุง
ใหญ่
ผมปามีดเสร็จแล้วนะ
ปามีดเหรอ
นี่ไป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 เล่นตัวนู้นเฮ้ยเชี่ย
เออ ปามีดเอออัดเข้ากำแพง
อ้า เป็นไปไม่ได้ ไม่เป็นไรตาต่อไปได้เวลาแสดงพลังของดีโอ อยากเก็บพลังที่แท้จริงของดีโอไปแล้ว
โอ้ย โอ้ย
นี่คือเวลาดีโอจริงพี่ลุงดูนี่ ฉี่หน้า
อย่าเอ้ยโอ้
อี
โอ้ย เปี้ยง
โอ้ยอะไร อะไรวะนะทำไม
แช่ รักชอบชอบใช่ไหมชอบใช่ไหม
นี่ไม่ เปลี่ยนได้ใช่ไหมล่ะเออ
ชอบใช่ไหม
ทำไมเวลาดีโอเอาจริงแล้วว่า
ชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหม
ไม่โดนอัดรัวๆเลยวะ โอ้ย
ลมแชมเบิล
เฮ้ยกันได้วะ นี่
โอ้ย
อยากเห็นดีโอจะจริงใช่ไหมล่ะ
โอ้ย
โอ้ย
แชมเปิล
เนี่ยพลังเดียวหมดละจบละเนี่ยเดียวไปง่อย โอ้ย
วันพันยอตระโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ต่อย
กดผิดปุ่มเฉย
โอ้ยโอ้ย
นี่ รอบนี้ไม่ผิดแล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเหมือนเตะสวนโอ้ยโอ้ยโอ้ย ยอติโอ
เนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ดีดนิ้ว เออ
เออดีดนิ้ว ดีดนิ้วขอสอนให้เด็กรู้หน่อย
อะไรวะ แย่ว่ะแล้วแกเด็กเนี้ย เอามาดีโอจริงแล้วแบบมันโดนอัดรัวๆเลยวะเนี่ย
เออนั่นแหละ
เออกูเปิดเวลากูไม่ได้ตีเลย อะไรเนี่ยพลังก็หมดเร็วเหลือเกิน
หมดเร็วไงเพราะมึงใช้ปลาก่อนอะถ้ามึงไม่ใช้ปลาปลาหมดก่อนนะ
อ้าว
ดีโอพูดนี้ไม่มีใครทำดีโอพูดนี้ได้
ไม่คิดที่จะหนี
เออ
แต่ได้เจ้า
ฉันไม่ได้อยากจะหนีนะฉันแค่จะไปหาเพื่อนนะนะ
ไอ้เพื่อนเองเพื่อนเองก็ยังอยู่ข้างๆไม่ใช่เหรอ
เออลูฟี่ไง
เพื่อนเองอยู่ข้างๆเออ
<laughs> ลูฟี่ก็อยู่ไกล ฉันเป็นพันธมิตรกับกลุ่มลูฟี่อะนะ
เออมาทำไม่ต่อ
โอ้ซาบิดาโอ้ซาบิดา
โอ้ โอ้
โอ้ยติดติดติดโอ้ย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 
ไอ้ที่เขาว่าติด
ติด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  เออ
อะไร
งั้น
ทำอะไร
เอ้ยอย่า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 เอ้ยอย่าอย่าอย่าเอ้ยจะเข้าไปทำไม เอ้ยไม่ได้คิดจะพุ่งนะเว้ย
นั่นสินะ
แต่คือมันเดินไปให้ถอยหลังเต็มที่แล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไปแล้วแล้วก็ตีมันก็คงเหมือนกันนะ ไงล่ะ
เดี๋ยว ฉันอยู่หลังต้นไม้
เออ
ต่อย
เออ เออ คิดกับบ้านหน้าเลย
บูไอแฮนค็อกเฮ้ยยิงยิงบูไอแฮนค็อก
ยิงเหรอ
โอ้ย
เออ
ลมชับเบิล
ไม่ต้องอะไรเอ้ยอะไรวะเนี่ยนี่มัน
หยุดเวลา
เปิดล่างนี่หว่า เฮ้ย คิวเลย
<laughs>
เย้ ไม่นะ
ปาด
แล้วกูหายครึ่งหลอดแน่เลย
ลม แกมมาไนเย้
เออ
โอ้ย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 มีการดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดอะ ไม่มีเวลาให้ดาวน์โหลดเออ
เอ อไม่มีเวลาให้ดาวน์โหลด
อะไร
อย่า เฮ้ยมีการวาร์ปวะเออ
เออไม่โดนหรอก เฮ้ยจะโดนง่ายๆงั้นเลยเหรอ
ดีโอ เอาไปกิน เล็กสกิลฮอก
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยกันกันท่าได้วะ
อยู่แล้ว นี่
โอ้ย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 
ปามีด เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอกาสที่จะชนะเพียงหนึ่งเดียวเอ้ย
โอ้ย สายตอด
อยู่ระยะไกลปามีดรัวๆตานี้ดีโอจริงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าว อุ้ย โดนแกงเหรอเชี่ย
เฮ้ย ทำได้ไง
ไม่รู้ว่ากดแปลงร่างตอนที่แบบจะกดพุ่งหรือไม่ก็กดต่อยอะ ประมาณนั้นเออ
เปี้ยง
อะไรวะ
<laughs> เปี้ยง
แต่ว่ามันจะหมดเร็วมากเลยอะตอนแบบรวมกลุ่มตีอะ
ย่า
เฮ้ยทำอะไรวะ เออ อีกแล้วเหรอ
แกมมา ไน ลูม
ไม่โดนอีกแล้วเนี่ย
ชัมโบแกมมาไน
เออ เพื่อเลือดหายยังรออีกแล้วไหม เดี๋ยวกูจะตายอีก ไปกินมาม่ากับแบบโอ้
อย่า เอ้ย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 หมัด เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาเขาเขาเริ่มทำลายเรารัวแล้ว
นี่ ปัดไปแล้ว
สกิลฮอกเตะ ชิบหายแล้วโดนโดนแน่โดนแน่โอ้เรียบร้อย กันพอดี
นี่เป็นไง
ยิงปิ้ว
ยิงก่อนได้เปรียบ
โอ้ยโอ้ย
ไปยิงต่อเปล่า อุ้ยเฮีย มีคนเข้ามาระยะใกล้เออ
ยิงต่อเปล่ายิงต่อเปล่ายิงเอ้ยเฮ้ย
อุ้ย ไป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 คุยตรงนู้นไป
เฮ้ย ล้มพอดีเลยอ่ะแม่งจังหวะแม่งดีจัดเลยอ่ะ
อี อยู่แล้ว เขาเรียกว่าเรียนรู้จังหวะเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย เออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเออ
เรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้
ตาต่อไปดีโอจริงอะ
เดี๋ยวจริงแล้วนะ
แต่เกรด เกรดแดงเต็มแล้วมาถึงผมจะชี้หน้าพี่คนแรกเลยเนี่ย
โอ้ย
ชี้หน้า
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย เอาอีกแล้วโดนอัดอีกแล้ว
เตะ เตะ
เออ
ยิง โอ้ย ไกลเกิน
นี่มันท่าระยะใกล้โอ้ย
เออเออเออระยะใกล้
เออ
ระยะใกล้ขอสอนหน่อย ดัมจับเบิล
ย่า จุก
ลบ มาหน่อย
โอ้ย อะไรวะ อะไรกันเนี่ย
<laughs> เออเออเออ
ทำไมดีโอจริงแล้วมันกายกันวะเนี่ย
โอ้
เออเดี๋ยวจริงกูไม่ได้ทำอะไรแค่อะไรเนี่ย เออ
เตะ เตะประสาน เออ
สงสัยไม่ต้องใช้ร่างแบบร่างโหดละใช้ร่างโหดแม่งกูโดนอ่านอย่างเดียวเลยเหี้ยอะไรเงี้ยไม่รู้
เออ
เออ
ลอยกลางอากาศ โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเปลี่ยนตัวมั้ง
โอ้ย แชมโบ้
เออ เออ
เกียวฮอก โอ้ย
เขาซับหมัดไหมล่ะ เอ้ย
โอ้ย
ไม่มีเวลาให้แปลงกดแปลงร่างแล้วเซ็ง เออ
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดาวน์โหลด
เออ ดาวน์โหลดเลยวะเออ เออ
เออ
เราวะ
สอน สอนเด็กก็ไม่มันรู้
กูเศร้ากับดีโอมากเลยเนี่ยดีโอแม่งไม่ทำไม่ใช่อะไร
ลาทู
เอ้ยพี่รู้ทำไมเสื้อมันขาดอย่างนั้นนะ ทำไมเสื้อมันไม่ขาดได้หมดวะ
เออ
เออ ได้เหรอวะไม่
ธรรมดา
ผมอยากให้มันขาดได้หมดอะพี่ต้องทำไงเลย